เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบนะ หลังจากที่โคตรฮาเลยล่ะ พอเจ้ายุ่นนั่นลืมตาขึ้นมาโครงกระดูกของหมอนั่นก็หายไปหมดเลย และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยล่ะ
<laughs>
ก็เพราะงั้นแหละเกนจิก็เลยมีร่างที่เป็นไซเบอร์
อืม
อย่าซนสิฮานะ ในนั้นมันสกปรกนะ เด็กเนาะเด็ก เอาละหัวใจส่วนใหญ่จะทนรับการคืนชีพไม่ไหว แต่หมอซี confirm ว่าหัวใจคุณจะ
หมอเมื่อกี้เสียงอะไรนะ
เสียงของความคืบหน้าน่ะ
อ๋อ
แป๊บนะไหนดูซิอ้าเยี่ยมเลย
นี่แม่สาวน้อย ช่วยข้าอาตมาทีเถอะอาตมาไม่ไหวแล้ว
ไว้ทีหลังนะ
ให้ตายเถอะ
เอออุ้ย เอ๊ะ โอ้ ดูใช้ได้แฮะ ท่าทางดีเลยทีเดียวเชียว
ที่ข้าไปขอรับเนี่ยพอต้องเห็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ก็ไม่หรอก แต่ถ้าหากยังตื่นอยู่ คุณช่วยอ้าซี่โครงให้มันกว้างกว่านี้หน่อยสิ มันค่อนข้างยากที่จะยัดเลยทีละ เออดิ
เมื่อกี้กระดูกมันหักมานะหมอทำไงดีอ่ะ
โอ้อย่างงอแงเป็นเด็กเลยนะ เดี๋ยวกระดูกมันก็งอกออกมาเองแหละนะลุง
ฮะจริงดิหมอ
งอกก็เหี้ยแล้วล่ะ
อ้าวโอ้ แล้วทีนี้ไงต่อเลยนะหมอ
ได้เวลาเรียนวิชาเวชศาสตร์แล้ว
เดี๋ยวเพิ่งจะโชว์ฟอร์มแพทย์สนามช่วยก่อนแล้วระเบิดไล่หลังมาแล้วอ้า เอ้ยหมอ ฮ่าฮ่า Hero never die โอ้ย คุณหมอเจ้าจะต้าไม่ไหวแล้ว เจ้าได้ใจใช่ไหมว่าแผนนี้ได้ผลนะฮะ
<laughs> หมอก็ไม่รู้เว้ย
อุกอีอุกอี เสียงแกลิ่งอย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้โห